ก็จะมาต่อจาก F1 นะคะ F1 คือตรงนี้นะคะจำได้ไหมคะ F1 ก็คือการเราเอาหัวเชื้อสกูบี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวกินน้ำตาลกินแป้งในร่างกายเราเนี่ยนะคะ เอาใส่ไปในโหล แล้วก็เอาน้ำ starter ใส่ไปด้วยนะคะ จาก PE 2นะคะ จากช็อปที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะหมักไว้อย่างนี้นะคะ 7 วันนะคะ 7 วัน 7 วันเนี่ยเราก็ถ้าโหลหมักอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดก๊อกอย่างเงี้ยแหละค่ะ ชิมทุกวัน ถ้ามันอร่อยละเราก็พอละ เราก็เก็บใส่ขวดแบบนี้นะคะ เข้าตู้เย็นรับประทาน ดื่มไปทุกวันทุกวันเบื่อค่ะ เบื่อทำไงคะ อยากกินรสผลไม้ อุ้ยเรามีผลไม้เยอะเลยประเทศไทยนะคะ จะกินรสมะกรูดก็ได้รสมะนาวก็ได้นะคะ รสลูกพลับรสมะม่วงนะคะ มีหลายรสเลย วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ เราเอาน้ำคอมบูชา F1 นะคะ ใส่ลงไปในโหลนะคะโหล ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นโหลเล็กๆนะคะ ซื้อได้ง่ายๆนะคะ พอเราใส่ไปแล้วเราก็จะใส่ผลไม้ไปนะคะ ตัวนี้ใส่แก้วมังกรไปละนะคะ ตรงนี้เป็นรสแก้วมังกรนะคะ อันนี้เป็นรสแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ล ใส่ไว้นานขนาดไหนอ่ะ ประมาณ2คืนค่ะ 2คืนก็จะทานได้นะคะ ทานได้ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ รสชาติก็เปรี้ยวซ่านะคะ เปรี้ยวซ่า เหมือนน้ำอัดลมนะคะ แต่น้ำอัดลมก็มีไม่กี่รสนะคะ ไม่มีผลไม้ด้วยนะคะ เราบอกว่าน้ำอัดลมอ่ะไม่ดีต่อร่างกาย แต่เราก็กินเนาะ แต่อันเนี้ยกินแล้วโอ้โห มันเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ อันนี้มีมะม่วง บ้านเรามีมะม่วงเยอะ เราก็ทำรสมะม่วงนะคะ ใส่มะม่วงไป ประมาณ2คืนนะคะ 2คืนก็แยกเลยนะคะ แยกกากนะคะ แยกกากออก แล้วเราก็ใส่ขวดไว้ ทีนี้ไอ้ F2 เนี่ย เปรี้ยวซ่า เหมือนน้ำอัดลมนะคะ วันนี้เราก็จะมีให้ลองกัน ลองดื่มกันนะคะว่า เปรี้ยวซ่าเหมือนน้ำอัดลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสมันเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้คือ F1 อันนี้ F2 คือใส่มันเบอรี่ไปแบบนี้นะคะ ไว้2คืนนะคะ แล้วเราก็เก็บใส่ขวดไว้ เอาไว้รับประทาน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าในท้องตลาดนะคะ ซื้อแล้วทานยากเราก็จะทานแค่1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ1แก้ว แต่เราไม่ต้องทานละ เพราะว่าของเราโฮมเมด ของเรามีโปรไบโอติก มีวิตามินครบนะคะ มีกรดเซติก กรด แลคติกนะคะ มี กลูโครนิกนะคะ เอซิก ซึ่งเป็นสารอาหารที่พร้อมนะคะ แล้วก็ไม่มีสารวัตถุกันเสีย ไม่มี สารพิษนะคะเพราะว่าคุณแหม่มเคยซื้อผลไม้จากท้องตลาดนะคะเป็นองุ่นนะคะซื้อองุ่นมา องุ่นไข่ โหอร่อยนะคะซื้อมาแล้วก็อยู่คนเดียวก็3 อาทิตย์ค่ะนานยังสดอยู่เลยค่ะ แล้วก็ทำไงคะทีเนี้ยก็ไปศึกษานะคะว่าองุ่นนำเข้าเนี่ยเขาจะผ่านรังสีนะคะพาสเจอไรซ์มาแล้วพาสเจอไรซ์แบบผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณแหม่มไปตลาดก็พยายามเลือกซื้อเมื่อเช้าแม่ค้าบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยนำเข้าจากจีนหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่อันนี้จากเชียงใหม่นะคะจากไทยนะคะจากจีนจะเป็นไซส์อีกไซส์หนึ่งนะก็เลยเอาลูกพลับมา อยากจะกินรสลูกพลับบ้างนะคะทีนี้วิธีการดื่มนะคะวิธีการดื่มก็ดื่มเหมือนเครื่องดื่มทั่วๆไปนะคะเพราะว่าบางคนอ่ะ พอทำก็จะดื่มเป็นช้อนทีนี้เราดื่มแบบน้ำอัดลมเลยนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปนะคะ เราชอบรสอะไรเราก็ ทำรสนั้นนะคะอันนี้คุณแหม่มก็ จะลองอันนี้รสมันเบอรี่นะคะที่บ้านมีสวนมันเบอรี่ก็จะ ดื่มเป็นยังไงคะน่าทานไหมคะ อันนี้ คนอยู่ในนี้ต้องได้ทานทุกคนแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีรส นอกจากรสนี้แล้วนะคะก็จะมีรส ดอกอัญชันดอกอัญชันก็มีประโยชน์มากมายค่ะก็เป็นดอกอัญชันที่ปลูกไว้ที่ไร่เหมือนกันนะคะปลูกไว้หน้าไร่ตกแต่งบริเวณป้ายนะคะเราก็จะมีรสสีม่วงเห็นไหมคะน่าทานไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น รสอื่นนะคะรสนี้เมื่อกี้เพิ่งใส่นะคะยังทานไม่ได้นะคะยังไม่ออกมาต้องมีฟองก่อนนะคะให้เขามีฟองแล้วให้เวลาเขาสัก2 วันนะคะรสชาติของผลไม้สดๆก็จะออกมาประกอบไปด้วยเอนไซม์หลากหลายชนิดนะเอนไซม์ที่เราพูดถึงอาจจะเป็นเอนไซม์แก้วมังกรไม่พอนะคะเป็นเอนไซม์อย่างอื่นอีกที่ผลไม้ที่คุณแม่หมักอีกนะคะ อันนี้จะเป็น แก้วมังกรนะคะ ทีนี้เรามาดูรสมะม่วงนะรสแอปเปิลอันนี้ยังทานไม่ได้อีก2 วันนะคะ เป็นไงคะอยากได้อยากทานอยากดื่มผลไม้ที่เราทำด้วยมือของเราเองแบบโฮมเมดนะคะจาก F1 เป็น F2 ตามที่คุณชอบง่ายจริงๆค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะลาแล้วค่ะ